สวัสดีครับแฟนๆ Truck to Hand ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม X Truck to Hand นะครับวันนี้ผมจะพามาดูสาระดีๆ by Truck to Hand นะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟในห้องโดยสาร เชื่อว่าทุกๆท่านนะครับน่าจะมีหลายๆคนเนี่ยสงสัยว่ามันเปลี่ยนยังไงมีวิธีการยังไง เดี๋ยวหลังจากดูคลิปนี้ผมมั่นใจว่าทุกท่านต้องทำได้ และอุปกรณ์ที่ใช้ไม่ยากเลย เป็นอุปกรณ์ที่มีกันอยู่แล้วทุกบ้านนะครับจะมีวิธีการยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องโดยสารของรถบรรทุก FRR กันแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะสาธิตวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟในห้องโดยสารให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ โดยอุปกรณ์ที่ใช้นะครับมีแค่ สอง อย่างเองนะครับ อย่างแรกคือไขควงนะครับ เป็นไขควงไซส์เล็กนะครับ เป็นไขควงประเภทที่ใช้กับงานซ่อมเล็กๆทั่วไป หรือเป็นไขควงที่ใช้กับพวกงานไฟฟ้านะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าไขควงปากแบนเอาให้เล็กที่สุดนะครับซึ่งเชื่อว่าทุกท่านน่าจะมีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์ที่ สอง คือเทปกระดาษกาว หรือที่บางท่านจะเรียกว่ากระดาษกาวย่นหรือกระดาษหนังไก่ แต่ถ้าใครไม่มีเทปนี้นะครับไม่ต้องหาซื้อไม่ต้องกังวลนะครับใช้ผ้าหรือใช้กระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับ โดยวิธีการก็คือเอามาหุ้มปลายของไขควงไว้ให้เป็นแบบนี้นะครับวัตถุประสงค์คือเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนที่จะเกิดขึ้นกับตัวโคมไฟ เมื่อเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะสาธิตวิธีการนะครับก็คือขั้นแรกนะครับ นำไขควงนะครับที่มีการติดสติกเกอร์สกอตเทปนะครับหรือ ทิชชู่นะครับ ใส่ที่ช่องตรงนี้นะครับ ตรงขอบระหว่างตัวโคมไฟกับตัวฐานของเบ้าไฟนะครับ แล้วก็ทำทำการงัดออกมานะครับ แบบนี้ ทำการถอดสองข้างแล้วเราก็ถอดฝาออกมา ครับแค่นี้เองนะครับ ฝาก็ถอดออกมาแล้วนะครับ ขั้นต่อไปก็ทำการเปลี่ยนตัวหลอดไฟนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ หยิบหลอดไฟออกมาได้เลย ซึ่งหลอดไฟจะเป็นหลอดแคปซูลแบบนี้นะครับโอเคขั้นต่อมานะครับ ก็เอาหลอดไฟหลอดใหม่นะครับ กลับเข้าไปใส่ตามเดิมก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ โอเค แค่นี้เองนะครับ แล้วเราก็ทดสอบว่าไฟติดหรือเปล่า นะครับโอเค ทดสอบแล้วว่าไฟติดนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือนำฝาที่เราถอดออกมานะครับ ใส่กลับเข้าไปตามเดิม โดยวิธีการใส่นะครับ ใส่ด้านที่เรางัดออกมาก่อน ซึ่งด้านนี้มันจะมีเขี้ยวเล็กๆอยู่สองฝั่งนะครับ ให้เอาด้านนี้ใส่เข้าไปก่อน นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดด้านท้ายเข้าไปแบบนี้ แบบนี้นะครับ กดเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ไฟติดเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ใครๆก็ทำได้ ผู้หญิงที่ขับรถบรรทุกอยู่ก็สามารถที่จะเปลี่ยนหลอดไฟในห้องโดยสารเองก็ได้นะครับ อุปกรณ์ก็ไม่ยากนะครับ ตามบ้านน่าจะมีอยู่แล้ว โอเค เป็นไงกันบ้างครับ กับคลิปที่วันนี้ทาง Truck to Hand นำมาเสนอนะครับ วิธีการเปลี่ยนหลอดไฟในห้องโดยสาร เชื่อว่าทุกๆท่านนะครับ น่าจะทำกันได้เลยสำหรับรถนะครับที่เราเอามาสาธิตเมื่อสักครู่นี้นะครับ คือรถคันนี้เลย isuzu FRR สองร้อยสิบ นะครับ คันนี้เป็นตัว กระบะพื้นเรียบนะครับ ก็ รถพร้อมใช้งานนะครับของ Truck to Hand และนอกจาก FRR สองร้อยสิบ คันนี้แล้วนะครับ ยังมีให้เลือกอีก สาม คันนะครับของ FR ของ Truck to Hand ของเรานะครับ อย่างคันนี้จะเป็น FRR สองร้อยสิบ กระบะดัมนะครับ ส่วนด้านขวามือของผมนะครับเป็น FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงนะครับ เป็นตัวกระบะคอกสูงนะครับ และด้านนู้นคือ FRR สองร้อยสิบ นะครับ กระบะคอกสูงเช่นเดียวกัน รถ FR ทั้ง สี่ คันนี้พร้อมส่งมอบให้ลูกค้าทันทีนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อกับเราได้เลยที่ Truck to Hand นะครับ และคลิปต่อไปนะครับ Truck to Hand จะนำสาระดีๆ อะไรมานำเสนอ เราจะไปทำอะไรกัน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ช่อง Truck to Hand ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ